สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ บุญธรรมนำโชคก็ได้โอกาสเดินทางมาที่วัด พระอาจารย์นิรนามนะครับ วันนี้ก็จะมาตามหาตัวเลขโชคลาภเพื่อเก่านะครับ วันนี้ว่าเลขทางวัดเพิ่นได้เปลี่ยนแปลงบ่ครับ หลังจากเพิ่นให้ไปนะครับเนาะ วันนี้เราก็ไปชมบรรยากาศภายใน บริเวณวัดน้ำกันเนาะครับเนาะ
ครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อ
คุณพ่อวิชัยนะคะ
ครับสวัสดีครับ เอาครับมื้อนี้ก็ มีโอกาสนะครับได้ มากราบไหว้พระอาจารย์นะครับวัด พระอาจารย์นิรนามเนาะ
จ้ะ
ครับเป็นบรรยากาศในช่วง สายๆช่วงเที่ยง ครับก็มีศรัทธาบุญมีสายบุญนะครับเดินทางเข้ามากราบไหว้ พระอาจารย์นะครับขอโชคขอลาภขอพรอยู่บ่ขาดสาย ครับก็ถือว่าเป็นศรัทธาบุญ ที่ให้ความสนใจนะครับในโครงการ ที่พระอาจารย์เพิ่นตั้งโครงการสร้างไว้หลายๆโครงการ นะครับประกอบกับ พี่น้องสายบุญเขาก็เดินสายยาวช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเนาะเขารอ รอความหวังน้ำกันนี่นะถ้าผ่านวันนี้ได้นะครับโครงการที่พระอาจารย์เพิ่นตั้งไว้ เขาคงสิได้สร้างกันสำเร็จทุกโครงการ ให้เป็นบุญเป็นกุศลรวมกันนี่นะนะครับ เป็นบุญบารมีร่วมกันเนาะ ครับมื้อนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับ ที่พี่ๆนักข่าว ทั้งหลายนะครับได้มาร่วมตัวกันอยู่ณขณะนี้ละนะครับทุกช่องนะครับ เป็นช่องที่มีคุณภาพประจำ ชุมชนประกันประจำภาคส่วนของเขานี่แหละนะครับถือว่าเป็น ผู้ทำหน้าที่สื่อสารออกไป หา เอฟ ซี หาพี่หาน้องหาสายบุญนะครับได้มีโอกาสได้ เข้ามาพบพ้อกันมารวมพลังบุญกันนะครับเที่ยวนี้ก็ถือว่า เป็นเที่ยวที่สำคัญอยู่ ครับเป็นแรงบันดาลเป็นแรงกระตุ้น ที่ทุกๆคนก็มุ่งหวังนะครับตรงมาที่พระอาจารย์นิรนามนี่แหละผู้ใดก็ตั้งความหวังเอาไว้งวดนี้ก็ได้ ทาง ตอนนี้นะครับขออนุญาตรายงานกันแล้วกันเนาะขออนุญาตพระอาจารย์ เพราะว่าโครงการนี้ก็ได้พระอาจารย์เพิ่นก็ได้ริเริ่มมาก็คือ
หนีผู้ใดเลย
ได้ว่าจ้างนะครับทีมช่าง มาปั้น รูปเหมือนของปู่ตาเดียวนะครับตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว เมื่อวานนี่ก็ช่างคนที่ปั้น รูปเหมือนหลวงปู่ตาเดียวนี่ก็เข้ามากราบถวายรายงานพระอาจารย์แล้วนะครับว่าตอนนี้งานไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เกือบเสร็จแล้วนะครับ เราเมื่อวานนี่ก็ยังมี ข่าวดีต่ออีกนะครับว่าทั้ง หลวงปู่ครับหลวงปู่ตาเดียวเขาเนี่ย เพิ่นไปเข้าฝันในช่าง เพิ่นก็ว่าเพิ่นสั่งเพิ่นไปสั่งในช่างนั่นว่า ให้ลงมาซอยพระอาจารย์อย่างเต็มที่ ฟังเสียงเพิ่นเว้านี่คือหลวงปู่นี่เพิ่นไปบอกในช่างนี่ว่า อย่าสู้คิดเป็นธุรกิจหลายอย่างสินะทำนองนี้แหละครับแต่ว่าให้ตั้งใจลงไปซอยพระอาจารย์ แล้ว ผลพลอยได้หรืองานหรือรายได้ยังของช่าง ติดตามมาเรื่อยๆดอกว่าซั่นเพิ่นว่า ปู่สิให้ ว่าแต่ให้ตั้งใจซอยพระอาจารย์มองนี้ นะครับก็เป็นถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีอยู่ แล้วก็ทั้งพระอาจารย์เพิ่นก็ยัง ตอนนี้เพิ่นภาวนาเอาไว้นะครับว่าอยากสร้างพระไสยาสน์อีกเด้ ครับตอนนี้พระไสยาสน์พระนอนนี่ครับ ความยาวสิประมาณจากห้าเมตรนี่ละมั้ง นะครับเมื่อวานนี้เห็นเพิ่นคุยกันคร่าวๆอยู่ แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นนี่ก็ขอให้ว่าเขาก็ต้องรอว่าถ้าถ้าผ่านงวดนี้ได้นะครับ ศรัทธาสร้างหรือทุนทรัพย์ในการก่อสร้างต่างๆเนี่ยมันก็ค่อยสิตามมาเนาะเขาก็ค่อยสิมีกำลังสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการที่พระอาจารย์เพิ่นคิดไว้วางแผนไว้นี่ ล้วนแล้วแต่เป็น สะพานบุญที่สิเชื่อมประสานให้ศรัทธาบุญทั้งหลายเนี่ยครับได้เข้ามามีโอกาสร่วม จังใดก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับติดตาม ช่องหลักนะครับถือว่าเป็นช่องหลักที่ได้เข้าร่วมตัวกันอยู่ในขณะนี้เนาะผมเองก็ จำชื่อบ่แม่นปานใด ก็คือ จำชื่อช่องบ่แม่นปานใดนะครับประกาศช่องในได้บ่ครบทุกช่องก็ต้องกราบขออภัยนะครับเชื่อว่า เอฟ ซี ของเรามี ในมือกันทุกช่องแล้วล่ะนะครับที่กำลังถ่ายทำอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นก็ เชื่อว่าในระยะเวลาอันใกล้นะครับ สิ่งแรกที่เราสิได้ร่วมกันก็คือสิได้แห่ รูปเหมือนหลวงปู่ตาเดียว นะครับ อันนี้นี่ก็คงสิสามารถเว้าได้เลยล่ะครับว่า แม่นถูกบ่ถูกแม่นได้บ่ได้จังได๋ก็สิได้แห่เพิ่นล่ะ นะครับหลังจากช่างปั้นเสร็จนี่ก็สิได้ อัญเชิญเพิ่นเข้ามาแล้วก็สิได้ตั้งขบวนแห่เข้ามาประดิษฐาน เพราะว่ามื้ออีก มื้อสองมื้อนี่นะครับทั้งกลุ่มคณะกรรมการผู้นำหมู่บ้านเพิ่นก็สิมา เทแท่น นะครับเพื่อรองรับเป็นสถานที่ประดิษฐานของหลวงปู่ตาเดียว นะครับงานเนื้องานมันก็สิเดินควบคู่กันไปแล้วก็สิแล้วเสร็จภายในกำหนดที่ทางช่างเพิ่นกำหนดไว้ให้นะครับก็สิพอดี ฮอดมื้อนั้นก็รอฟังประกาศจากทางพระอาจารย์เพิ่นอีกเทื่อนึงกำหนดการที่เป็นทางการนะครับก็สิได้ประกาศผ่านช่อง ให้สายบุญได้ มาร่วมทำบุญกันนะครับมื้อนั้นก็ได้อดใจรอ เอามีคำถามอันไหนบ่ครับ
ตัวเลขเพิ่นยังคงเดิมอยู่บ่ครับคุณพ่อ
ครับส่วนตัวเลขที่พระอาจารย์เพิ่นปล่อยเมื่อวันที่เก้าเนาะ จนณมื้อนี้ เพิ่นก็ยังบ่เปลี่ยนแปลงครับ
ยังบ่เปลี่ยนนะครับเนาะ
บ่เปลี่ยนครับ ก็มีแต่เพิ่นเว้าว่า ไอ้การซื้อนี่ก็คืออยากให้ ขึ้นบนขึ้นล่างไว้นะครับอย่าอย่าซื้ออย่าอย่าไปอย่าไป
ครับ
มั่นใจร้ายอย่าไปปักหลายอย่างสินะ
ซื้อหลายแม่นบ่พ่อ
ครับอ่าท่านแม่นภาษานั่นก็ว่าจะซื้อหลายนี่นะ
ซื้อหลายเนาะ
ครับ มีบนมีล่างมีสลับแน่อย่างสิแหละครับ
ค่ะ
ครับ
จังหกสี่เก้านี่ก็ควรที่สิจับคู่อย่างสินะครับ
ค่ะ
จับคู่แล้วก็กลับ
ตัดเลนเนาะพ่อหกประตูเนาะ
ครับตันเลย เพราะว่าถ้ามาฟังคำที่ปู่ศรีสุโธเพิ่นมาลงมื้อนั้น เพิ่นก็ว่าวันที่เก้าเดือนสี่ปีหกสี่กลับหัวนี่มันก็ตรงได้เลยครับ
อืม
อืม
วันที่สี่กลับหัว
ครับ วันที่เก้าเดือนสี่ปีหกสี่กลับหัวนี่นะครับ
หกสี่กลับหัว
อ่า ปีหกสี่กลับหัวนี่มันก็สิเป็น
เก้าสี่เก้าครับ
กลับหัวขึ้นเป็นเก้า
อ่าเนี่ยครับคือคือคือปัญหา
ค่ะ
ครับ
หัวเก้าก็ลงมาหก
ปัญหาที่ เออ มันก็มาตรงกับพระอาจารย์ที่เพิ่นเพิ่นบอกว่าเออก็อย่าพากันซื้อหลายนี่นะ
ค่ะ
ครับ
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเลขตัวเดียวกันล่ะเพียงแต่ว่าให้เฮาเออกลับ ขึ้นบนลงล่างแน่ครับอย่างเลขหกเป็นเลขเก้าเลขเก้าเป็นเลขหกก็สิประมาณนี้ตัวความหมายเพิ่น
ค่ะ
พอปู่ศรีโธเพิ่นก็ว่าปีหกสี่กลับหัวบางทีเนาะ ก็สิเป็นไปไสก็ยังบ่เปลี่ยนอยู่แบบนั้น
เพิ่นมาเข้าฝันบ่ครับ
ผมเป็นเขาฝันนี่ครับเพิ่น คือร่างทรงเพิ่นมานะ
โอ้ อ๋อล่างเพิ่นมาบ่ครับ
ร่างทรงเพิ่นมาแล้วปู่ก็มาลง
ครับ
เพิ่นก็บอก นี่นะอันนี้ก็เป็น เป็นคำเว้าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้เฮาก็ พอสิเอาไปประกอบนะครับเป็นแนวทางในการตัดสินใจได้อยู่ สินะครับเพราะมัน ที่คำเว้าที่ผมเอามาเว้าออกนี่ก็คือเป็นเข้ามาเป็นคำเว้าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นสื่อให้
ครับ
ให้เฮาได้รับรู้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยว่ามัน มันก็ยังอยู่ในกลุ่มเดิมในหลักเดิมในตัวเลขเดิม เพียงแต่ว่าปู่เพิ่นเน้นว่าปีหกสี่กลับหัวนี่แหละเนาะ
ปีหกสี่ครับหัว
ปีหกสี่กลับหัว ก็สิอยู่อยู่กลุ่มนี่ตัว แล้วก็มันมันก็เป็นเลขบ่หลายโตพร้อมแม่นบ่
ครับ
มันก็เป็นง่ายๆอยู่ เลยคิดว่า เอายึดถือมั่นใจนำเลขปู่เฮานี่ล่ะ เพราะปู่เพิ่นก็ผ่านอาจารย์มาอาจารย์เพิ่นก็ผ่านมาหาเฮา เอ่อจนมื้อนี้พระอาจารย์เพิ่นก็ยังบ่มีคำใดเปลี่ยนก็แสดงว่า บ่มีคำใดเปลี่ยนจากปู่จังซี่นะครับ
ตัวเลขยังเหมือนเดิมเนาะครับเนาะ
ครับเหมือนเดิมอยู่ครับยังบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนครับคิดว่าคือสิบ่เปลี่ยนหรอก
แต่คุณพ่อคะได้ยินมาตัวเลขกัน เจ็ดหกห้าอันบ่ค่ะ
เจ็ด
แม่นบ่แม่นบ่ค่ะว่ามันได้ยินตัวเลขอันนี้ตัวเลขนี่เพิ่นเห็นอยู่ไส
อ๋อ เจ็ดหกห้านี่เป็นจังซี่ครับว่า ตอนแรกหันที่พระอาจารย์เพิ่นเขามาอยู่นี่คือ อยู่พ้นที่ หม่องปู่ตาเดียวเพิ่นสิอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
เดิมที่เลยนี่ก็มีอันนี้เฮาก็บ่ฮู้เพราะเฮาเข้ามาทีหลัง กับปรากฏว่ามีแท่นพระพุทธรูป ตั้งประดิษฐานอยู่หั่น ทีนี้พอพระอาจารย์เพิ่นเข้ามานี่ปู่ก็เลยมาบอกพระอาจารย์ว่า ตอนนี้นี่ปู่บ่สะดวก คำว่าบ่สะดวกนี่ก็หมายถึงว่า เพิ่นมีพระพุทธรูปตั้งอยู่จังซี่นะครับ
ค่ะ
ก็เลยขอให้พระอาจารย์ว่านิมนต์พระพุทธรูปออกให้แน่ พออาจารย์เพิ่นได้ฟังแล้วเพิ่นก็เลยแจ้งคณะกรรมการว่าให้มาย้าย แต่ว่าปรากฏว่าปู่นี่ ไปบอกพระอาจารย์ว่าเลขอยู่ใต้ฐานเด้อ
อืม
ที่มา
นี่นี่คือที่มา ไอ้เจ็ดหกห้า
ค่ะ
ค่ะ
กับกับสี่เก้า
ค่ะ
ครับนั่นแหละ พอเอา พอนิมนต์พระพุทธรูปลงไปแล้วก็เลยพากันเบิ่งนะครับเบิ่งใต้ฐานแล้วปรากฏว่ามีเลขอีหลี
ตัวใดก็ค่ะเว้าใหม่แหน่บ่ค่อยได้ยินแหมค่ะ
พระอาจารย์ เจ็ดหกห้าครับ
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้าครับ
แต่นี้เพิ่นเพิ่นสอบถามเรื่องที่มาของเลขเจ็ดหกห้า
เป็น เลขพระพุทธ
ค่ะ
ค่ะ
ใต้ฐานพระพุทธรูปนะครับเป็นเลข
ฐานฐานพระพุทธรูปเจ็ดหกห้า
เลขเจ็ดหกห้านะครับ
อยู่ใต้ฐานพระพุทธรูป
อยู่ใต้ฐานเลยเนาะ
เจ็ดหกห้าบ่แม่นเลขปู่ บ่แม่นเลขปู่บอกผ่านอาจารย์นะครับอันนี้ให้เข้าใจตรงกันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพอดีผู้บางคนสิไปเข้าใจว่าอาจารย์คือปล่อยหลายโตแท้จังซี่นะบ่แม่นครับเพราะพระอาจารย์เพิ่นก็เว้าตั้งแต่แรกแล้วว่านี่คือเลขใต้ฐานพระพุทธรูป ครับเจ็ดหกห้ากับสี่เก้าเนี่ย
เลขใต้ พุทธ
ครับนี่คือที่มา
ค่ะ ค่ะ
พอมือเพิ่นมาปล่อยจริงมันก็ยังปรากฏว่ามีมีหกสี่เก้ามันยังเป็นตัวเดียวกันอยู่จังซี่นะ
ครับ
คำว่าคำว่าสี่เก้านี่มัน มันมันบ่มันบ่หนีจากกัน มันปล่อยมาสามตัวก็ยังมีสี่เก้าอยู่ แล้วก็ปู่ศรีสุโธก็ยังมาเน้นว่าปีหกสี่กลับหัวอีก
ครับ
ปีหกสี่กับหัว
เออมันก็ได้
แม่นปีหกสี่กับ
เขาก็สิบ่ให้น้ำหนักเลขตัวนี้บ่ซั่นดิงวดนี้เนาะ
บ่ได้สลับขาหลอกบ่ครับ
เรื่องสลับขาหลอกนี่ที่จริงแล้วพระอาจารย์เพิ่นให้สัมภาษณ์ไปแล้วดิเรื่องนี้ตัวนี้เพิ่นก็ว่าบ่แม่น
บ่แม่นเนาะครับเนาะ
คำว่าขับสาหลอกคำว่าสับขาหลอกนี่เกิดจาก ไอ้ซื่อเฮานี่แหละไปพาดหัว พาดหัวในที่นี้ผมนี่เข้าใจเข้าใจได้ว่า เป็นการพาดหัวเพื่อเรียกร้องความสนใจให้คนกดเข้าไปเบิ่งสิดอก
ครับแต่ความเป็นจริงบ่แม่นเนาะครับเนาะ
แต่ว่าในเนื้อ ในเนื้อหาสาระในข่าว ก็หมายความว่าผู้ที่บ่เข้าใจว่าเจ็ดหกห้า กับหกสี่เก้านี่มาจังไดยานซับขาหลอกบอกว่านั่นมันอธิบายได้ชัดเจนมันมีที่มาของมันแต่ละโต ก็คือเจ็ดหกห้านี่ก็คือเป็นเลขฐานพระพุทธรูป หกสี่เก้านี่เป็นเลขปูที่บอกผ่านอาจารย์
ครับ
นี่นี่คือคำตอบครับ
ครับ
แยกแยกออกจากกันให้ชัดเจนได้เลย เพราะนั้นว่าก็ก็ ถ้าผู้ใดยังสับสนเรื่องนี้อยู่ยังบ่เข้าใจเรื่องนี้อยู่ก็ก็เป็นตามนี้ เป็นตามนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อครับเด้อ
เอาเอาโชคดีทุกคน ได้มาสั่งซอยกัน
ครับ ครับ
ครับครับได้มาสั่งซอยกัน
ครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่ท่านผู้ชมครับตัวเลขเพิ่นก็ยังยืนยันตัวเดิมนะครับ บ่มีสลับขาหลอกนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวเลขของฐานพุทธรูปนะครับ อันนี้เพิ่นก็ยังยืนยันตัวเดิมนะครับหกสี่เก้า เจ็ดห้านะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมก็เข้าใจไปตามนี้นะครับเนาะก็มีจะมีเลขฐานพระพุทธรูปกับเลขของปูโดยตรงนะครับก็ท่านผู้ชมชื่นชอบตัวใดก็ ให้ เอาไปเป็นแนวทางนะครับเด้อ ให้เป็นแนวทางในงวดวันที่สิบหก มีนาคมสองห้าหกสี่นะครับ เพิ่นก็ยืนยันแล้ว เลขปูก็คือเลขปู เลขฐานพระพุทธรูปก็คือเลขฐานพระพุทธรูปนะครับว่ามีการซับคาหลอกนะครับ ถ้าก็ยืนยันกับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้ช่องบุญธรรมนำโชคเด้อครับเด้อ ก็บุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี ตลอดปีและตลอดไปนะครับสวัสดีครับ